ครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพาเฮ็ดแนวกินค่ำแลงมื้อนี้นะครับ ครับ ไปตลาดยามแลงมาผมก็ได้กบนะครับ แล้วก็พวกเนื้องัวนะครับ ผมสิมาก้อยเนื้องัวนี่ ก้อยเขาเอิ้นว่างัวน้อยเกือกตมนะครับ เนื้องัวนี่ บาดทีนี้กบนี่ผมสิยัดอั่วนี่ครับ กบ ยัดอั่วสมุนไพรนะครับ เบิ่งว่าสองเมนูนี้อันไหนมันสิแซ่บ ผมสิเริ่มเฮ็ดกบก่อน แล้วก็ค่อยมาเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมครับ เดี๋ยวเบิ่งส่วนประกอบ สองเมนูครับ กบกะสิมีนี่ครับ อันนี้ยัดไส้กบนะครับ ตัวนี้สิเฮ็ดอั่วกบ ทั้งเกมบอบกบยัดไส้ อันนี้ก็สิเป็นเนื้องัวครับ อันนี้สิเป็นงัวน้อยเกือกตม งัวน้อยเกือกตมก็เฮ็ดก็สิมีนี่ครับ เนื้องัวหั่นเป็นท่อน เป็นพอดีคำ เป็นก้อยนี่ครับ อันนี้ 30 กีบกับคันแทนานะครับ อันนี้สะใบายนางครับ อันนี้ก็สิมีเลือด มีข้าวคั่ว แล้วก็มีเพี้ยนี่ครับ ผมปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เพี้ยต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเริ่มมาเฮ็ดนี่เลย เนี่ย เครื่องที่สิยัดใส่นะครับ กบก็สิมีนี่ครับ ขมิ้นใส่เข้าไป นี่ครับ นี่มีขมิ้นนะครับ ขมิ้น ข่า ตำ ตะไคร้ซอยนะครับ ใส่เข้าไป พริก ใบบักกูด นี่ครับ พริกใบบักกูด เฮ้ย บ่แม่นพริกกับใบกะเพราครับ วันนี้ก็กระเทียมตำ ตำใส่ อันนี้ตำใส่กับพริกไทยนะครับ กระเทียมตำ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่นี่ครับ เนื้อกบสับ นี่ครับ ก็สิเอาขามันนั่นล่ะมาสับนี่ครับ สิตัดออกจากโตมันนี่ครับ ขากับแขนมัน แล้วก็เครื่องใน มีตับไตไส้พุงนี่ อันนี้สิเฮ็ดไส้นะครับ บัดนี้เฮาก็สิใส่นี่นำ นี่ครับ ใบมะกรูดฝอยนะครับ แล้วก็ขยำ ขยำ บัดพอมันได้ที่แล้ว เฮาก็ปรุงเครื่องเลยครับ ใส่ไปเลยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยแม็กกี้เข้าไป ซีอิ๊วขาว บ่ต้องปรุงเข้มปานใดดอกเด้อครับ แล้วก็ผงชูรสนี่ใส่ก็ใส่ บ่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่คนมัก ผมใส่อยู่ บัดนี้ก็สิใส่อันใดอีกล่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง พอส่ำนี้ ทีนี้ผมก็สิเอามายัดใส่ในโตกบนี่ครับ เนี่ย ยัดใส่ในโตกบแล้วผมก็สิเอาออกไปย่าง เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการย่างครับ ผมยัดแล้วผมจะเอาย่าง บัดนี้ก็เอานี่ครับ พู่กันนี่ทา น้ำที่มันเหลือเวลาย่างก็ทา ทา ทา อันนี้เป็นแสวงเครื่อง ก้านตะไคร้นะครับ เดี๋ยวไปย่างแล้วเฮาสิมาเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมต่อ นี่นะครับ ขั้นตอนการย่างครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ พอย่างไปผมก็สิเอานี่ครับ น้ำที่เฮาอันนี้เฮ็ดไว้ทานะครับ ทาไปเรื่อยให้มันชุ่มฉ่ำเนี่ย ไฟอ่อนๆ จนกว่ามันสิสุกนะครับ อังแกมบ๊อบครับ กบยัดไส้เป็นขึ้นชื่อของบ้านเกิดผมสุรินทร์นะครับ เป็นขึ้นชื่อนะครับ เขานิยมกินกันอยู่จังหวัดสุรินทร์ นี่แหละผมสิย่างไฟอ่อนๆไว้เรื่อยจนว่ามันสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนมันสุกนี่ครับ น้ำหยดตึงๆๆๆ นี่ครับ เป็นน้ำที่เฮาทานะครับ นี่ครับก็มาทา เมนูค่ำคืนนี้สุดยอดครับมื้อนี้ ระหว่างรอย่างกบยัดไส้นะครับ ผมก็สิมาเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมครับ งัวน้อยเกือกตม ปะทะกันสองเมนูนี่ครับ เดี๋ยวผมอันดับแรกเลยใส่เลือดก่อนนี่ครับ เลือด ที่เขาว่าเกือกตมก็ใส่เลือดนี่แหละครับ ก้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่ใส่หลายๆเลย ให้มันเป็นคือตม เขาก็เลยเอิ้นว่างัวน้อยเกือกตมนะครับ เมนูงัวน้อยเกือกตม สิปะทะกับอังแกมบ๊อบหรือกบยัดไส้ ถ้าเบิ่งว่าอันใดมันสิแซ่บกว่ากันนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป บัดนี้ใบบักกูดซอย หอมซอย กระเทียมซอย แนวฆ่าพยาธิ ใส่เข้าไป ทีนี้ก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา ใส่อีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาเสร็จแล้วใส่นี่ครับ ดีงัว นี่ครับ ขมๆนี่ ใส่ดีงัวเข้าไป พอ บัดนี้ก็ใส่พริกผง แล้วแต่ความเผ็ดผู้ใดมักเผ็ดส่ำใด ผมก็สิเผ็ดพอประมาณนะครับ นี่ ใส่พริกผง เสร็จปุ๊บก็ผงชูรสหน่อยหนึ่ง หมดพอดี ถุงนี้ บัดทีนี้ก็ใส่นี่เลยครับ น้ำเพี้ย ต้มพาสเจอไรซ์แล้วนะครับ น้ำเพี้ยนี่พาสเจอไรซ์แล้ว บ่มีเชื้อโรค ต้มเดือดเรียบร้อย เอาใส่ นี่ครับ งัวน้อยเกือกตม บัดนี้ก็คน คน ให้มันเข้ากันครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเนื้อนะครับ มีนี่ คันแทนากับ 30 กีบนะครับ เครื่องเทศหลายๆ ครับ เนี่ย 30 กีบ ขมอำลำครับ ขมแปะตาย นี่ครับ มื้อนี้สิปะทะกับอันนั้นเลย อังแกบอบหรือกบยัดไส้ ว่าแนวสิแซ่บกว่ากันครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง